สวัสดีครับ วันนี้หมอสมพงษ์นะครับ มาในงานเปิดตัว Exlcusive Grand Launch ของ Oligio นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ มาชมบรรยากาศงานในโรงแรมสยามเคมปินสกี้กันนะครับ และนี่คือ New Oligio นะครับที่เป็นพระเอกของในงานนี้นะครับ เป็นเครื่องเทคโนโลยี Monopolar อาร์ เอฟ นะครับจากประเทศยอดฮิตคือจากประเทศเกาหลีที่เป็นเทรนด์ความงามเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ และตัวนี้มาด้วยคอนเซปต์ว่า New Era of Beauty นะครับ คือทำให้สวยได้โดยไม่ต้องเจ็บนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัว Monopolar อาร์ เอฟ เนี่ยช่วยในการ tightening ยกกระชับหน้า ช่วยในการ firming ช่วยในการกระชับรูขุมขน แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดีขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยมันยังช่วยในการเรื่องของลด fat ในการลดแก้มแล้วก็ลดเหนียงด้วย และที่สำคัญที่แตกต่างจากตัวอื่นก็คือไม่เจ็บนะครับ มันประกอบไปด้วย สาม เทคโนโลยีของความไม่เจ็บด้วยกันก็คือตัว cooling gas ที่เป็นเทคโนโลยีความเย็นที่ทำให้ไม่เจ็บระหว่างทำ มีตัวสั่น vibration ทำให้เป็นการลดของความปวดด้วยการไปรับรู้ความรู้สึกของการสั่นแทน แล้วก็ที่ สาม ก็คือเป็นตัวเทคโนโลยีตัว Monopolar อาร์ เอฟ ของมันที่เจ็บน้อยกว่าตัวอื่น แต่ว่าตัวอุณหภูมิความร้อนเนี่ยสามารถลงลึกไปได้ถึงชั้นผิวหนังชั้นลึก แล้วก็ชั้นไขมันนะครับ สำหรับตัว Oligio นะครับก็จะช่วยตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของแก้มของเหนียง ไม่มั่นใจในเวลาถ่ายรูปรู้สึกว่าหน้าใหญ่เกินไป ตัวนี้ firm กระชับสามารถเห็นผลทันทีหลังทำนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ยาวนานเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ยังช่วยทำให้เรื่องของคอลลาเจนเนี่ยดีขึ้น ก็คือมันก็จะช่วยในเรื่องของหน้าใสขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้นนะครับ วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญสำหรับ Oligio โดยตรงนะครับ ทั้งจากเกาหลีแล้วก็เมืองไทยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความประทับใจและประสบการณ์เกี่ยวกับ Oligio นะครับ แล้วก็ถ้าหมอได้ความรู้อะไรดีๆยังไง เดี๋ยวจะไปย่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่คือเครื่องมืออื่นๆของบริษัท OneTech นะครับ ที่เรียกว่า Pico Second Laser นะครับ ซึ่งมีด้วยกันหลายรุ่นด้วยกัน แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวในครั้งนี้กำลังจะเข้ามาในประเทศไทยภายในปีนี้กันครับ ตัว Pico Second Laser ก็ช่วยในการเรื่องของลบรอยสัก รักษาฝ้า รักษารอยดำสิวต่างๆ แล้วก็ช่วยในการเรื่อง rejuvenation ให้หน้ากระจ่างใส ไว้ติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆกันต่อไปนะครับสำหรับ Pico Second Laser จาก OneTech นะครับ วันนี้หมอก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้รับเชิญมาในงาน Exclusive Grand Opening New Oligio นะครับก็ได้รับความรู้ดีๆจากแล้วก็เทคนิคในการทำ Oligio ให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับตัว Oligio เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัว Original นะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันมีการตรวจเช็คระยะแล้วก็มันมีเรื่องของตรวจความปลอดภัยหลายมาตรการทำให้มันปลอดภัยกว่าตัวเครื่องอื่นๆแล้วก็ผลลัพธ์ของมันเนี่ยเทียบจะไม่แตกต่างจากตัว Original เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันยังสามารถแบ่งช็อตได้แล้วก็เจ็บน้อยกว่าถ้าใครนะครับต้องการที่จะพิสูจน์ผลลัพธ์ของ Oligio นะครับก็สามารถมาที่ DSclinic ได้ทั้งสองสาขาเลยนะครับทั้งสาขาสกลนครและก็อุดรธานีนะครับสำหรับตัว New Oligio ลดแก้มลดเหนียงแล้วก็ Tightening ยกกระชับใบหน้านะครับ